ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ซึ่งรอบนี้ก็จะมาวัดการันตีกันนะครับ แต่ว่าจริงๆผมมีไม่ถึงการันตีหรอก น่าจะรวมๆแล้วน่าจะได้ประมาณสักเต็มที่อาจจะ 40-50 ใบนะครับ แต่ว่าผมจะมาวัดดวงดูนะครับ ที่ 200 ตรงนี้จะได้อีก 5 ใบ ก็ประมาณ 55 ใบ นะครับ ยังไม่ถึง 60 นะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะได้ก่อนการันตีไหม เผื่อได้นะฮะ ยังไงซะ ทาคิผมต้องเอามาให้ได้ ไป จัดเลยดีกว่าทุกคน สิ่งที่เรารอคอยมา ขอหลุดการันตีสักรอบนึงได้ไหม คราวที่แล้วหลุดมาเศร้ามากเลยอะ แล้วผมก็เสียมาดำไป 24 ลูกเพื่อปั้น 2 ตัวที่ได้มา ถ้าได้มาอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเสียไปอีก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยครับ เสียเยอะมาก มา คลิปนี้ไปอย่างเร็ว ผมมีประมาณแค่เท่าไหร่ 40 กว่าใบเองนะ
私の一族は
ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ
みんな天性の踊り子だよ。
โห อาล้วนเลยอะ เปิดมาก็เกลือเลย เปิดมาก็เศร้าเลย เพิ่มกำลังใจให้หน่อย ไม่ใช่ว่าแบบมาถึงก็มืดเลยนะ จอมืดนะ จอมืดในโลที่2นี่คือไม่ได้เลยนะ ดูถือว่าดวงดีเกินไป
通りがかかった
หมดตัวก็ได้นะ แต่ขอทาคิหน่อยได้ไหม
歩道にはこの人、おかしいな。
ผมอยากเล่นทีมถึกอะ
今日は何して遊ぼっか。
โอ้โห ดูลักษณะจะตึงครับรอบนี้
しんしんと雨が降る。
น่าจะต้องการันตีอีกแล้ว
私を呼んでいるようね。
มาครับ 25 ใบสุดท้าย ขอได้เถอะ คาไมดาจิ เป็นตัวที่แบบว่าให้ดวงนะ คาไมดาจิเนี่ย ตามความเชื่อของผมเองนะครับ น้องดูแบบเป็นเหมือนเครื่องรางของขลังเลยอะ คาไมดาจิ อุ้ย มืดจริง โอ้โห ดูเทน หลุดเลท เครื่องรางไหมล่ะ โอ้โห เครื่องรางไหมล่ะ หลุดเลทเลย จบแล้วทาคิผม
かけてみるゲロか。
จบแล้ว เอาไงต่อดี ไปเปิดต่อครับ ผมจะเอาไอ้ม้าดำตรง200ใบด้วยนะ ซะหน่อย
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
โอ้โห ตึงตึง เกลือตึงตึง เปิดข้ามได้เลยไหมเนี่ย ตาล้วนเลย มาครับ 5 ใบสุดท้าย ตอนนี้ผมมีอะไร 91 ใบเหรอ ไม่พอนะครับ ยังขาดอยู่ งั้นสงสัยเดี๋ยวค่อย มาเปิดก็ได้ รอให้มันครบก่อน นิดเดียวเองอ่ะ เสียดายมาก เราดูทุกคนดูนะ ผมได้จูเทนมาแบบเยอะมาก เป็นตัวที่ผมสะสมไง ลูกรักผม
家族と一緒にいられることは一番の幸運だよ。
ชูเทน
俺様が戦っている。
ชูเทน
俺様の足元にひれ伏す。
ชูเทน
最強の俺様の名を知らぬ、
ชูเทน ชูเทน
俺様の名を知らぬ者など、
ชูเทนชูเทน
俺様の名、
แล้วก็ชูเทน แล้วก็ชูเทน
俺様の名を知らぬ者など、
บอกแล้วว่าเยอะ แล้วก็ชูเทน
俺様の名を知らぬ者など、
<laughs> เยอะมาก
この世にいない。
นักสะสมชูเทนเลยผมอ่ะ แต่กันก็เกลือ ช่างเถอะนะ ไว้ค่อยหาใหม่แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ